แวะปุ๊บร้านสวยถ่ายเลย
แวะปุ๊บร้านสวยถ่ายเลย
ไม่ได้เตรียมตัว สวัสดีค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ เราก็จะพามาหาที่เย็นๆนั่งจิบชาชิลๆกันนะคะ สำหรับร้านที่นี่นะคะ อยู่อำเภอแม่ริมนี่เองค่ะ อยู่ใกล้ๆนี่เอง บรรยากาศในร้านนี่ อื้อหือ ร่มรื่นมาก น่านั่งมาก ได้ทั้งหน้าร้อนหน้าหนาว ซึ่งหลังจากที่ดูแล้ว โอเคมากนะคะ สำหรับหน้าร้าน หน้าร้านนี่แบบดูเหมือนร้านเล็กๆ แต่เข้ามาข้างในนี่ <laughs> ค่อนข้างดูดีเลยทีเดียวสำหรับบรรยากาศที่นี่นะคะ ภายในร้านนี่ก็ร่มรื่นมาก เหมาะที่จะมานั่งจิบชาทั้งหน้าร้อนหน้าหนาว ซึ่งตอนนี้ที่เรามานี่ก็คืออากาศก็กำลังดีค่ะ ไม่ร้อนมาก แต่ก็ไม่ได้หนาวแล้วเดี๋ยวจะลองชิมดูว่าเค้กที่นี่อร่อยหรือเปล่า แต่สำหรับบรรยากาศนี้สวยมาก อืม หอมมะพร้าวน้ำหอมมาก อืม ชิมค่ะสำหรับตรงนี้นะคะ ก็เป็นบรรยากาศข้างในนะคะ ซึ่งตอนแรกเราก็คิดว่าจะมีอยู่แค่ตรงนู้นเดินเข้ามาเข้าห้องน้ำเห็นข้างหลังนี่ก็เป็น เป็นโซนให้นั่งหมดเลยนะคะ สำหรับร้านนี้ใหญ่โตมาก มุมถ่ายรูปนี่โอ้โหเยอะมาก แต่เรายังไม่ได้ถ่ายรูปสักรูปเลย
แต่เรายังไม่ได้ถ่ายรูปสักรูปเลย
โหยชอบมากค่ะร้านเนี้ย ตอนแรกคิดว่ามีข้างนอกนิดเดียวเนาะ เข้ามาข้างในเยอะมาก แต่ความจริงวันนี้เราก็ไม่พร้อมเนาะ เราต้องใส่สายคาดเอวเบอร์เบอรี่มา
เราต้องใส่สายคาดเอวเบอร์เบอรี่มา
อืม
อืม งี้เลยเหรอ
มีค่ะ ชุดไม่ค่อยพร้อมวันเนี้ย แค่อยากมาทำ แค่มาทำธุระเฉยๆ แวะปุ๊บร้านสวยถ่ายเลย
แวะปุ๊บร้านสวยถ่ายเลย
ไม่ได้เตรียมตัว จบทริปปุ๊บปั๊บทัวร์ของเราในวันนี้แล้วนะคะ แวะปุ๊บ ร้านสวยถ่ายปั๊บ
แวะปุ๊บ ร้านสวยถ่ายปั๊บ
ตอนนี้นะคะ พี่เขากำลังให้อาหารปลาอยู่พอดีนะคะ เราก็มีโอกาสได้ดูพอดี เดี๋ยวเราไปขอพี่เขาให้อาหารปลาดีกว่า
อืม
นะคะ อ๋อเนี่ยโยนอาหารให้ปลาด้วยได้ไหมคะ ได้ค่ะ เยอะไหมคะ นิดเดียว
ประมาณเดียว
จังหวะพอดีเลยนะคะ ที่ให้อาหารปลาพอดีเลย วันหนึ่งให้กี่ครั้งนะคะอาหารปลา
สองครั้งก่อน
สองครั้งเช้าเย็นเหรอคะ
ค่ะเช้าเย็น แล้วเราใส่ให้ดู
อ๋อ
ไป
โยนไปตรงนู้นเลยเหรอคะไกลๆ โยนถึงไหมเนี่ย หนึ่งสองสาม วันนี้เราไม่ได้มาพิสูจน์รีวิวนะคะ แต่เราให้คะแนนส่วนตัวนะคะ บรรยากาศร้านนี้ สิบเต็มสิบเลยค่ะ ส่วนเค้ก อ่า อะไรแล้วนะ
อืมอะไรแล้วนะ
เค้ก เค้กมะพร้าวน้ำหอม ซึ่งแบบรูปร่างหน้าตาแปลกแบบเห็น เห็นแล้วต้องสั่งอะค่ะ คือมันอร่อย เป็นมะพร้าวน้ำหอมแบบ ข้างนอกมันเป็นช็อกโกแลต ข้างในมันเป็นมะพร้าวน้ำหอม คืออร่อยมาก สรุปก็คือให้สิบเต็มสิบทุกอย่างค่ะ สำหรับร้านวันนี้ร้านเฟอร์นะคะ รู้สึกว่าชื่อร้านเฟอร์ เฟอร์คาเฟ่ ร้านสวยมาก บรรยากาศหน้าร้านกับด้านหลังร้าน แล้วก็มีด้านหลังอีก คือสวยมาก เหมาะแก่การถ่ายรูป มีมุมถ่ายรูปเยอะมาก ดอกไม้ก็สวยมากนะคะ อย่าลืมกด subscribe กดแชร์ กดไลค์ กดกระดิ่งด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ